ผู้ชมครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Cabal Infinite Combo นะครับ แอด ลุยมาถึงเลเวล144นะครับ ก็จากการฟาร์มเวล ฟาร์ม monster นะฮะแล้วก็ทำ quest นะก็ไล่ถึงตรงนี้แต่ต่อไปเนี้ย แอดคงจะต้องไปฟาร์มเงินด้วยแล้วครับเพราะว่า ตอนนี้ เงินเนี่ยแอดที่แอดฟาร์มมาเนี่ย ได้มา1.8 ล้านนะครับ แล้วก็ที่ขายของไปได้232เพชร อันนี้ ของที่แอดลงทะเบียนไว้เนี่ย เยอะเลยเฮ้ยมีขายได้อีกแล้วนี่ อันสุดท้ายนี่ขายได้แล้วโอ้ย2เพชรเองอ่ะ มีเล็กมีน้อยก็ขายไปครับนี่อันนี้ได้10เพชรนะครับ เนี่ยขายไปเรื่อยๆมีเล็กมีน้อยขายไปนะครับได้เล็กได้น้อยเก็บสะสมไป นะฮะนี่ครับแอดตีได้แอดก็มาขายนี่นะฮะ แล้วก็ เมื่อเราได้เงินมาพอแล้วเนี่ยแอดอยากจะ พาผู้ชมไปดูนี่ที่แอดติดอยู่เรื่องของการ อัปเกรดตัวนี้ฮะนี่ ครับเพื่อที่จะเพิ่ม ค่าพลังนี่ครับเพิ่มค่าพลังสูงสุดนี่ เพราะว่าการอัปเดต ให้เป็นเลเวล 9เนี่ยมันต้องใช้เงิน 740,000 อย่างคลิปที่แล้วเนี่ยเงินมันไม่พอ แอดก็เลยไปฟาร์มเงินนะครับไปฟาร์มเงินก็คือฟาร์มเวลอันเดียวกันนะครับเพราะว่าเราไปตี monster เนี่ยนอกจากได้ค่า EXP มาเพิ่มเลเวลแล้วเนี่ยมันยังมี drop เงินมาด้วยนะฮะ เอาละครับ 700,000 อัพเลย อัพเสร็จปั๊บอัพเป็นเลเวล9อัพเป็นเลเวล10ได้ไหม ลองอีกทีนะครับ อัพเป็นเลเวล10ใช้700,000 740,000นะครับ หมดพอดีได้แค่เลเวล10นะไม่ได้อีกแล้วนะครับไม่ได้อีกแล้ว ถ้าอันนี้ได้นะครับ แต่ว่า skill เนี่ยแอดว่าจะไม่อัพละเพราะว่าค่า skill ตัวนี้มันก็ พันกว่าๆนี่โอเคอยู่นะใช้ได้อยู่นะ อันนี้ก็ใช้700,000ใช้เงินทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้อัปเกรดตรงนี้ก็เป็นอัปเกรดค่า defense นะครับ เนี่ยอัปเกรดค่า defense เนี่ยจาก เลเวล1เป็นเลเวล2เนี่ยแล้วก็อัปเกรดตรงนี้ Magic Attack เนี่ยบวกอีก30นี่แอดจะดูที่ว่าตอนนี้ งบประมาณเหลือเท่าไหร่แล้ว ต้องเข้าไปที่โอ้เหลือ300,000เองหมดแล้วนะครับ ต้องเข้าไปที่หน้า Agent Shop นะครับหน้า Agent Shop เนี่ยเราจะสามารถดูจำนวนเพชรแล้วก็จำนวนเงินได้นะครับ เอาละฮะ ไม่พอแล้วก็ต้องอัพต่อทีนี้การที่จะฟาร์มเงินมาอีกหลังจากนี้แอดน่าจะต้อง อาจจะต้องยอมนะครับว่าเลเวลอาจจะไปช้าหน่อย แต่แอดจะเอาเวลา มาฟาร์มเงินออนกันนะครับ วิธีการฟาร์มเงินออนแอดก็คือจะต้องไปตรงนี้ นี่ฮะต้องไปเอาอุปกรณ์ สวมใส่พวกนี้ครับเนี่ย พวก กำไล นะฮะพวกกำไลแล้วก็พวกแหวนอันนี้แหวนหมดอายุไปแล้วนะครับนี่หมดอายุไปแล้ว นะแล้วก็ต่างหูพวกนี้ ที่มันมีอำนาจในการ drop เงินเนี่ยสร้อยนะครับเนี่ย พวกนี้ อาจจะต้องจัดการหาพวกนี้มาให้เป็น drop เงิน วิธีการหาก็คือ แอดจะไปตรงนี้นะครับ ไปที่ Agent Shop นี่เลย นี่ฮะ Agent Shop และแอดก็จะไปดูว่าอย่างสมมติว่ากรณี แหวนใช่ไหมครับ แหวนเนี่ยแอดก็จะไปดู พอแตะที่แหวนแล้วนะครับ ไปแตะตรงนี้นะครับ แตะตรงคำว่า on นี่ นะฮะแล้วก็เลือกเป็น Ring of Seven Coin เนี่ยเลือกอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแหวน เพิ่มเงินนะครับ นี่เพิ่มการ drop เงิน แต่ว่าจะมีขายไหมเนี่ย แหวนไม่มีใครเอามาขายนะครับ ไม่มีใครเอามาขายโอเค เมื่อไม่มีใครเอามาขาย แหวนที่แอดจะใช้ รองลงมาก็จะเป็นแหวน น่าจะเป็นอันนี้นะครับ Force Observe นี่ฮะแหวน Force Observe นี่ครับ Force Observe เนี่ย มันจะเป็นแหวนที่ใช้ดูดเลือดเห็นไหมครับ แชทใช้ดูดเลือด นะฮะ นี่แหวนที่ช่วยในการดูดเลือดหรือ ดูดซับพลัง ความเสียหายไม่ใช่ดูดเลือดสิ absorb นี่คือรับ ลดค่าความเสียหายลง 4% ประมาณนี้นะครับ นี่แหวนนะครับ อันนี้คือ Force Observe แต่ถ้าเป็น Extortion Extortion ไม่มีขาย นะฮะ เนี่ย นี่ ไม่มีขายก็โอเคครับ แหวนก็คงต้องใช้ Force Observe นะครับ ทีนี้ เมื่อ แหวนไม่มีเราไปดูสร้อยนะครับสร้อยนี่ก็ไปดูได้นะครับ เป็น Amulet of Seven Coin ไหนเอ่ย นี่ครับ มันมีคำว่า Seven Coin เนี่ยครับเนี่ย แสดงว่าสร้อยเนี่ยมันจะ สามารถช่วยในการ เพิ่มเงินได้ ไม่มีขายอีก ถ้าไม่มีขายสร้อยแอดก็จะใช้เป็น Vampiric นี่ฮะ Vampiric นี่ดูดเลือดแน่นอน เฮ้ย อะไรจะไม่มีขายอีกเหรอ อ่ะไม่มีขายไม่เป็นไร มีขายเมื่อไหร่แอดก็จะมาดูตรงนี้ ต่อไปเป็นต่างหูนะครับต่างหูเนี่ย ก็ต้องใช้ต่างหู Seven Coin นี่เหมือนกันเลยนะครับ ต่างหู Seven Coin นะครับ แตะไปดูที่มีขายไหม อันนี้มีนะครับ ต่างหู Seven Coin เนี่ย ถ้าระดับแรกเลยเนี่ยมันจะเพิ่มการ drop เงินไปอีก 10% แต่ถ้าเรา เพิ่มเป็นจากทั้งหมดนะฮะ แตะตรงนี้นะครับทั้งหมดนี้นะครับ แอดเลือกเป็นเลเวล2เป็นระดับ2นะครับ เป็นระดับ2เนี่ยจะเพิ่มการ drop เงินเป็น 20% แล้วก็เพิ่มอัตราการ drop ของที่เป็นกล่องนะครับเนี่ยกล่อง เหมือนเป็นกล่อง item นะครับ 1% ถ้าเป็นระดับ 4 แอดจะข้ามเป็นระดับ 4 แต่ระดับ4ราคาสูงหน่อยนะครับ ราคานี่เป็นร้อยเลย ระดับ 4 เนี่ย ก็จะเพิ่มการ drop เงินใน 30% นะฮะ นี่ เพิ่มการ drop เป็น 30% แล้วก็เพิ่มอัตราการ drop ของ กล่อง item อีก 3% ที่จริงนี้น่าสนใจนะครับ แต่ว่าราคา100กว่านะ139ก็ต้องรอให้สะสมขายของสะสมเพชรอีกสักหน่อยก่อนนะครับ เนี่ยประมาณนี้ แล้วก็มาถึงขั้น bracelet นี่เป็นกำไลนะครับกำไลก็จะเลือกเป็น Seven Coin นี่นะครับ Seven Coin ปั๊บเห็นไหมฮะ กำไล Seven Coin ก็จะมีเพิ่มการ drop มาอีก 10% นี่เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย นะฮะเหมือนกันเลย ถ้าเราเลือกเป็นกำไลระดับ 4กำไลระดับ4นะ140เห็นไหมครับ ราคามันจะเป็นหลักร้อยนะฮะ100เพชรนะครับ ก็จะเพิ่มเหมือนกันเลย เหมือนกันกับต่างหูเลยนะครับ จะเพิ่มการ drop เงิน 30% นะเพิ่มเงิน 30% นะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราการ drop ของ กล่องใส่ item อีก 3% นะฮะ ถ้าใช้ 2อย่างนี้ก็4ชิ้นนะครับ4ชิ้นก็เท่าไหร่ล่ะ เพิ่มเงินไป 120% น่ะ การ drop แต่ละครั้งก็จะได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ drop ของที่ไปใส่ 12% กล่อง item นะฮะน่าสนใจครับ เดี๋ยวแอดจะต้องมาจัดตรงนี้นะฮะ แต่ว่าตรงนี้ก็ ต้องขอเวลา เก็บสะสมเพชรก่อน ทีนี้อีกอันหนึ่งที่อยากให้ผู้ชมกับเพื่อนๆได้รับทราบไว้ก็คือตรงนี้ครับ ว่าจะบอกแล้วลืมทุกที ถ้าเกิดว่าเรามาฟาร์มเวลหรือทำอะไรตรงไหนก็แล้วแต่ แต่ว่ามีคนเยอะแยะเลยเนี่ย เราสามารถที่จะหนีได้โดยการเปลี่ยน channel นะครับ ไป channel อื่นนี่ฮะ สมมติว่าตรงนี้มันมีคนมากใช่เราก็ไป channel 1ก็ได้ ย้าย ปั๊บมันก็จะไปลง channel 1ที่จุดเดิมอ้าวเนี่ยมีคนอีกแล้วไหมครับนี่มีคนอยู่ใกล้ๆเราอีกแล้ว เราไม่อยากมาฟาร์มใกล้ๆเขาเราก็หลบ นะฮะหลบไป channel ต่อไปไป channel อะไร channel 2เนี่ยมันปกติอยู่เอา channel 2ไปเลย ปั๊บมา channel 2 ว่างไหมว่าง ทีนี้เมื่อว่างปั๊บเราจะไปจุดที่เรา mark เอาไว้ จุดที่เราฟาร์มของอ่ะใช่ไหมฮะเรา mark ไว้นี่แอดก็ mark ไว้3จุดนะครับ วิธี mark ก็คือเอาตัวละครเราไปวางตรงนั้นก่อนให้ตัวละครเราตีมอนหรืออะไรหรือยืนอยู่ตรงนั้นก็ได้ แล้วเราก็มาแตะลงทะเบียนพิกัดแค่นี้มันก็จะ mark พิกัดมาให้เราแล้ว ตรงนี้แอดจะมาที่จุดนี้นะครับเห็นไหมนี่จุดนี้นะครับ โอเค แตะปั๊บไปแล้วเห็นไหมฮะแค่นี้เราก็สามารถที่จะมาฟาร์มที่ monster ตรงจุดที่เราต้องการได้นะฮะนี่นะครับ แล้วก็วิธีดูว่าเราฟาร์มเนี่ยเงินจะขึ้นไหมก็เข้าไปที่ Agent Shop นะครับ แล้วก็ให้เราดูตรงนี้นะครับ นี่ดูตรงนี้ ตัวเลขเนี่ยมันจะขึ้น โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้กับวิธีการปั๊มสตังค์นะครับ ปั๊มสตังค์ปั๊มเหรียญออนปั๊มเหรียญออน ทีนี้ถ้าเราจะจากจุดที่เราฟาร์มเวลอยู่กับ monster เนี่ย ถ้าเราจะไปทำ quest เราก็สามารถแตะที่ quest ได้เลย จาก quest นี้ก็ได้ หรือจะ quest ตรงนี้ก็ได้ นี่นะครับ นี่นะครับถ้าเข้า quest ตรงนี้ก็ไปดูว่าเราจะไปตามเนื้อเรื่อง quest ตามเนื้อเรื่องหรือ quest normal นะครับ เนี่ย quest normal แอดก็มาถึงที่142แล้วนะฮะ แต่ถ้าไปแอดตามเนื้อเรื่อง เราออกมาที่ข้างหน้านี่ก็ได้ เอาตรงนี้ก็ได้ ลองดูนะครับ นี่ปั๊บ มีอะไรที่แอดยังลืมบ้าง เพราะว่าหลังจากนี้แอดจะไม่ฟาร์มเวลนะครับ แอดก็จะไปเก็บตังค์ฟาอันเนี้ยไปฟาร์มเงินไว้เป็นหลักเลยแล้วค่ะ แล้วก็พัฒนาตัวละครนะฮะ เพราะนั้นก็จากนี้ไปคลิป Cabal ก็อาจจะช้าหน่อย อาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะถ้าไม่มีอะไรก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงแอดก็จะไม่ทำ เพราะว่าเนื้อหามันจะซ้ำๆเดิมแอดก็ไม่ทำนะครับ เอาละครับ นี่ลองดูนะครับ เข้าไปคุยกับโรไซออนนะครับ ว่าเลือกเกี่ยวกับการเลือกประเทศเนี่ยมันจะมีประมาณ50 ประมาณ50ถ้าจำไม่ผิดนะฮะเลเวล50เนี่ยมันจะมี quest อยู่ quest หนึ่งที่สามารถที่จะให้เราเลือกประเทศนะครับ ให้เราเลือกประเทศ ตอนให้เราเลือกประเทศเนี่ยเราอาจจะต้องแกะสลักตรงนี้ก่อน เราอาจจะต้องทำตรงนี้นะครับ มันมีตรง quest น่ะเนี่ยพอเราแตะ quest ปั๊บใช่ไหมฮะเนี่ยมันมีตรงนี้เราต้องแตะเป็น off เป็น off นะครับเนี่ยแตะให้เป็น off เพราะว่าตัวหนังสือมันจะได้มีมันจะมีที่ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีเป็นข้อมูลเป็นเมนูให้เราเลือก ถ้าเราปล่อย auto แล้วเนี่ยเราจะแตะไม่ทันนะฮะมันจะไปเรื่อยเลยแป๊บแป๊บแป๊บแตะไม่ทันนี่นะฮะ เนี่ยเราก็ไปเลยเนี่ยฮะ ก็ ถ้าอะไรที่เราจะต้องเลือกเนี่ยมีข้อมูลเยอะๆเนี่ยก็คงต้อง ปลด auto สำหรับ quest เนี่ยให้เป็น off จาก on ให้เป็น off นะครับ แล้วก็ตอนนี้อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูนี่อีกอย่าง เราได้ item มานี่ item มานี่เห็นไหมครับนี่ได้ตัวนี้มาเนี่ย ได้มาจากการทำเลเวล140เอ๊ะไม่แน่ใจประมาณ130นี่ฮะน่าจะประมาณนี้ครับ เฮ้ยหรือว่า100นี่บอกเลเวล100หรือสูงกว่าอาจจะเป็น100แอดจะลืมไปแล้วเนี่ยไปที่แกรนมาเยอเต้ที่เมืองพอร์ตลักนะครับ ทำ quest ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมาเองฮะ quest เนี้ยก็จะได้น้ำยานี่มาเขาบอกว่าให้แตะ ให้ใช้น้ำยาจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างลองใช้กันดูเลยนะครับใช้ปั๊บ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยตัวละครเรามีปีก ตัวละครเราปีกงอกเอาแล้ว ปีกงอกอ่ะ ปีกงอกซะงั้น เห็นไหมครับ ปีกงอกแล้วนี่ นะฮะแล้วก็มันยังมีอย่างอื่นอีกมี อันนี้อีกอันหนึ่งเนี่ยครับ item ผูกมัดตัวละครนี่ก็เหมือนกันแกรนมาเยอเต้ก็ให้มาให้ jewelry box มาบอกให้เราใช้จะได้อะไรก็ไม่รู้นะครับนี่เป็นแม่บุญธรรมด้วยเนี่ย นะฮะบอกว่าเป็นแม่บุญธรรม อ่ะกดเลย ยืนยัน เฮ้ย ได้อุปกรณ์มา2ชิ้นนี่ เป็นกำไรเลยเอ่ย อันนี้ก็ได้มานะฮะนี่ได้อาคาน่ามา เนี่ยมีเวลา5วันเหมือนกันให้เราเลือกใช้เนี่ยครับเลือกใช้ เราก็ลองเลือกดูนะครับมีหลายแบบนี้แบบหนึ่งนะฮะก็ดูว่าแต่ละแบบนะให้ค่าอะไรมา เนี่ยให้ค่า attack ให้ค่า defense อันนี้ก็ defense นะฮะ เนี่ยอันนี้ก็ defense นี่ครับ นี่ ส่วนอันที่ add ใส่ไปนี่เป็นค่า attack ประมาณนี้นะครับเนี่ยนี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ถ้าใช้ตัวนี้เพิ่ม defense ถ้าใช้ด้านตัวซ้ายที่ add ใส่ไปเนี่ยเป็นเพิ่ม attack ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ โอเคครับ ก็ ส่วน item shop ไม่มีอะไรนะฮะก็ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับ Cabal Infinite Combo นะครับ เอาละครับจุดสำคัญหลังจากนี้ก็คือการ ฟาร์มเงินออนนะครับฟาร์มเงินออน แล้วก็ลงดันแอดจะเริ่มลงดันแล้วนะครับเพื่อไปเอาของ ฟาร์มของเอามาขายในร้านนะครับเพื่อสต็อกเพชรฟ้านะครับก็หวังว่าจะสนุกกับ Cabal Infinite Combo นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ